ทางมะพร้าวสวนมะพร้าวข้างล่างของลุงเจขอหมดเลยใบไม้ต่อไปไม่มีการเผาฮะ
<laughs> ใบมงใบไม้ ไม่มีการเผา
ไม่เผาเลยฮะ
เออโอเคครับโอ้
อ่าพอดีน้องชายผมก็เป็นนายกอยู่ตำบลอ่าวใหญ่นี่ฮะ
ครับ
เขาบอกว่าขยะตัวนี้มันลดลงเพราะเจขอใบไม้ขอทางมะพร้าว
<laughs> ขอ ขอทางมะพร้าว
อ่า
ขอเอามาทำรีวอลูท
อ่ามาทำทิบรูทนี่ฮะแล้ว
โอ้โหเป็นประโยชน์มากเลยครับ
ต้นไผ่ด้วยฮะ
ทุเรียนยิ่งต้นแก่เท่าไหร่นะครับยิ่งอร่อยนะครับอยากให้พวกเราได้เห็นนะหลังคุณพ่อเนี่ยชะนีต้นเก้าสิบปีเพราะมันเป็นสมบัติชาติเลยนะครับการที่จะปลูกมาได้อย่างนี้เนี่ยสามชั่วคนเลยใช่ไหมคุณพ่อ
อ่า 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 ครับครับ
ตอนที่คุณพ่อได้รับมรดกมาเนี่ยมีการได้รับความรู้จากไงบ้างแต่ตอนนั้นมาจนกระทั่งก่อนถึงคุณเจเนี่ยครับ
<laughs> สมัยนั้นใช้กิ่งตอนด้วยนะฮะกิ่งตอนนะฮะไม่มีการทาบกิ่งหรือติดตาแล้วก็ใช้เวลาหลายสิบปีตอนนั้นชะนีกิโลละแปดบาท
อ๋อใช้กิ่งตอนด้วยนะครับ โห
<laughs> นะฮะกระดุมทองหล่นเนี่ยเขาไม่ไม่ไม่ได้ขายฮะเอามาแจกกินกัน
แล้วหลังจากที่แบบเก่าแบบเคมีมาแล้วคุณเจมาทำแบบลดการใช้สารเคมีลงใช้อะมิโนใช้อะไรอย่างนี้คุณพ่อเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างไปสวนที่อื่นแล้วเขาบอกว่าถ้าตายอาจารย์ใช้ผมไม้ต้นนี้สองล้านเนี่ยผมก็บอกโอ้โหผมจะเอาตังค์ที่ไหนไปให้
อ่า
เพราะว่าหนึ่งเราทำที่สวนเราไม่ได้เพราะว่าสำนักงบถ้าถึงเข้ามาตรวจสอบก็กลายเป็นว่าผมไปคอร์รัปชันเงินรัฐหลวงเอามาลงบ้านตัวเองอ่าก็กลายเป็นไม่ดีอีกเนี่ยแหละครับต้องขอบคุณคุณพ่อแล้วก็น้องเจด้วยครับเพราะว่าเลยไหมครับเอาเลยอาจารย์ทำเต็มที่เลยแล้วก็ผมเชื่อว่าต้นไม่ตาย
อ๋อ อ่าครับ ครับครับ <laughs> ขอบคุณ <laughs>
สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สวนธนศักดิ์บ้านอ่าวช่อตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดแล้วได้มาเจอกับคุณพ่อศักดานะครับขาวเกลี้ยงซึ่งท่านด้วยดูแลสวนตรงนี้มาเนี่ยต่อจากคุณปู่มาอีกทีหนึ่งซึ่งวันนี้เป็นได้รับเกียรติจากคุณพ่อครับคุณพ่อศักดาสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อเนี่ยเป็นอดีตผอ.
วิไล
วิทยาลัยเทคนิคจังหวัดตราดนะครับวันนี้ได้ได้ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์กับเราด้วยจากเดิมมาเนี่ยแต่รุ่นคุณพ่ออีกทีเนี่ยคุณปู่นะครับได้ปลูกทุเรียนตรงนี้เอาไว้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยพันธุ์เนี่ยมาจากไหนครับ
ครับ พันธุ์มาจากจันทบุรีครับอ่าฮะฮะครั้งแรกก็เป็นพันธุ์ชะนีฮะ
จันทบุรีอีกทีนะครับ ชะนีครับ
แล้วก็กระดุมทองครับ
ครับผม
ต่อมาแล้วก็พัฒนามาเป็นหมอนทองนะฮะ
มาเป็นหมอนทองนะครับแล้วตอนนี้ก็อายุมีตั้งแต่เกือบเกือบร้อยปี
ครับ อ่า อ่ามีประมาณ
จนกระทั่งถึงสิบกว่าปีครับผมประวัติเป็นเป็นยังไงมาบ้างครับตรงนี้ครับคุณพ่อ
ครับ ประวัติก็หมายว่าสมัยก่อนนะฮะตรงหนองน้ำนี้ฮะมันเป็นหนองวัดอ่าวช่อเนี่ยมีศาลามีแพลอยน้ำเป็นโบสถ์นะฮะ
อ๋อครับ
เราก็บุกเบิกถากถางมาสมัยรุ่นคุณปู่นะแล้วก็มาตอนนั้นผมก็ยังเล็กอยู่นะสมัยนั้นใช้กิ่งตอนด้วยนะฮะกิ่งตอนนะฮะไม่มีการทาบกิ่งหรือติดตาแล้วก็ใช้เวลาหลายสิบปีตอนนั้นชะนีกิโลละแปดบาท
อ๋อ อ๋อใช้กิ่งตอนด้วยนะครับ โห
<laughs> นะฮะจากแปดบาทแล้วก็มาพัฒนากระดุมทองหล่นเนี่ยเขาไม่ไม่ไม่ได้ขายฮะเอามาแจกกินกัน
ครับ อ๋อ
กระดุมทองนะมันหล่นง่ายมัน
ไม่มีไม่มีใครไม่มีใครอยากทานอย่างนั้นเหรอครับอืม
ครับ ครับ ราคาถูกก็ชะนีแปดบาท
ชะนีแปดบาท
กระดุม
โอ้โฮ ดูแลยังไงมาครับจนกระทั่งถึง เก้าสิบ ปียังคงสภาพสวนที่อุดมสมบูรณ์อย่างนี้
ครั้งแรกเราได้มีแปลงทดลองชะนีก่อนนะฮะเราเรา
ครับ
แปลงที่ตรงนี้เป็นเงาะฮะสวนเงาะ
อ๋อเป็นเงาะมีมีทุเรียนกับเงาะปนกัน
นะฮะ เงาะ เงาะโรงเรียนเอามาจากนาสารสุราษฎร์ธานีนะฮะ
อ๋อครับผม
หลังจากผมรับราชการก็ไม่มีเวลา
ครับผม
<laughs> ต้องย้ายไปนู่นไปนี่นะฮะกลับมาก็ค่าแรงการทำเงาะนี่มันสูงกว่านะฮะต้องมีค่าเก็บค่าจ้างเก็บหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเราก็หันมาเอาหมอนทองมาปลูกเป็นพัฒนานะเราก็ใช้เคมีตั้งแต่วันนั้นมา
อ๋อครับ ครับ ครับ ตอนที่คุณพ่อได้รับมรดกมาเนี่ยมีการได้รับความรู้จากไงบ้างแต่ตอนนั้นมาจนกระทั่งตอนถึงคุณเจเนี่ยครับ
หลังจากผมลงหมอนทองแล้วเนี่ยผลผิดมันก็เป็นกราฟขึ้นนะแล้วมันก็ลงนะฮะ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งเราต้องลดคอสด้านค่าใช้จ่ายนะมันไปลงที่การซื้อปุ๋ยเคมี
อ๋อครับ
นะเราก็พยายามคุยกับลูกชายว่าทำยังไงเราจะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็พอดีลูกชายก็ไปเรียนหลักสูตรของอาจารย์
อ๋อครับครับ
นะแล้วก็ได้กลับมาเขาก็บอกว่าพ่อขอทำขอทดลองนะ
อ๋อ ขอทดลอง
โอเคผมก็นะฮะ
ครับ
ว่าลูกก็โตแล้วนะฮะก็อยากจะให้เขาเป็นตัวของตัวเองนะฮะแล้วก็เขาจะได้นำวิชาความรู้มาพัฒนาต่อยอด
ครับผม ครับผม อ๋อครับผม
ให้สูงขึ้นนะครับผมกับคุณแม่ก็คอยดูแลห่างๆเวียนเวียนมาดูสวน
โอ้โฮ ต้องเป็น เอ่อเป็นที่ปรึกษาเลยมาเวียนดูครับอ๋อครับแล้วหลังจากที่แบบเก่าแบบเคมีมาแล้วคุณเจมาทำแบบลดการใช้สารเคมีลงใช้อะมิโนใช้อะไรอย่างงี้คุณพ่อเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับครับ ก็เห็นก็พลิก นะฮะ
พลิกไปเลยใช่ไหมครับ
พับเพราะว่าก่อนที่ผมจะให้เจมาทำเนี่ยผมประเมินด้วยสายตาแล้วมันมัน <laughs> ไม่เหมือนก่อน
ไม่เหมือนก่อนครับ
นะเพราะตอนนี้มันสมัยก่อนนะฮะท้องที่ตำบลอ่าวใหญ่นะฮะหมู่บ้านอ่าวช่อเนี่ยมีสวนทุเรียนไม่กี่สวนตอนนี้มันปลูกกันมากนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมมลภาวะเนี่ยผมว่าจะมีส่วนด้วยเพราะอย่างหนองน้ำเนี่ยมันใช้เจ็ดสวนนะฮะ
อ๋อครับ
นะดูดน้ำเนี่ยแล้วน้ำก็ปล่อยลงไปเจ็ดสวนพอเจเขา นำเสนอว่าเขาไปอบรมหลักสูตรของอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ผมก็ ทดลองดูดิ
<chuckles> ทดลองดูครับ
นะฮะ เรากลับมาเจเขาก็ร้อนวิชาเขาก็ <laughs> เอาเลยลุยเลยขอเอาสวนนอกเลยนะผมมีทั้งหมดห้าสวนฮะ
ครับลุยเลย <laughs> ครับ ครับ ครับผมอ๋อ
นะก็ ให้ลูกชายน้องลูกพี่ชายเจเขาดูแลอีกสี่สวน
อาครับผม
ในอนาคตเนี่ยวิธีทางที่
ลดสลดเอ่อลดลดต้นทุนลงมาได้
ที่เจลดตัวนี้นะลดต้นทุนแล้วก็มันเห็นผลนะฮะ
ครับ
ผมยังคุยก็
คุณแม่ <laughs> ครับ
แม่คุณแม่เจ <laughs> ว่าผ่านไปผ่านมาเนี่ยก้านธูปมันชูเด เราก็ไม่สบายใจนะเออนะแล้วก็ปีนี้นะใบก็มาเต็มเลยฮะใบใบ
<chuckles> ครับผมเออ มาตรึมเลย
ใบดีขึ้น
ครับผม
นะครับแล้วก็ลดการตายก็น้อยลง
อืม
ผมคิดว่าเจก็เดินมาถูกทางแล้วนะครับ
อ๋อครับผมต้องขอบคุณคุณพ่อมากเลยที่ไว้ใจน้องเจ
นะถูกทางก็ก็ ครับ ครับครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณที่เจไปเรียนมาด้วยแล้วก็ได้เอามาทำตอนนี้ก็ภาพโดยรวมนี่ก็คือก้านธูปแทบไม่มีแล้วนะแทบไม่มีแล้วก็เหลือบางต้นที่อาจจะกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการฟื้นต้นขึ้นมาโดยภาพรวมอันนี้คุณพ่อพอใจกับสิ่งที่เจได้ทำลงไป
อ่า ครับ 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 อ่าฮะ อ่า ก็ก็พอใจนะฮะแต่
พอใจเอ่อ
บางสิ่งบางอย่างนั้นพอดีมันช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะ
อ๋อหัวเลี้ยวหัวต่อ
พอแซมเนี่ยก็คือเข้ามาใหม่
อ๋อครับ
แล้วกัมพูชาก็เพิ่งกลับ <laughs> กัมพูชา
<laughs>
<laughs> แล้วก็เทคโนโลยีได้รับจากอาจารย์นะความรู้
ครับ ครับ ครับ
knowledge know how ได้รับจากอาจารย์
ครับ
แต่ผมก็บอกว่าลูกชายเพราะมันค่าใช้จ่ายเรื่องสวนด้วยนะเรื่องเทคนิคบางทีเนี่ยคนสวนก็เป็นตัวชี้วัดเหมือนกันว่าเขาทำให้เราต้องเสียเงินซ่อมเยอะมากนะฮะตัวนี้
ครับผม <laughs> ครับที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
นะ อ่าแต่ถ้าเขารักสวนเราเหมือนรักบ้านของเขาเนี่ยนะผมว่าเขาก็
รักบ้านเขาเองเออ
จะได้
จะได้ดูแลได้ดีขึ้น
นะได้ดูแลอบอุ่นนะฮะแล้วก็จะได้ผลตอบสนอง
ครับผมดีดีมากเลย
feedback ในการที่ที่ดีขึ้นนะครับ
ครับผม ครับเมื่อกี้เราก็ได้เดินสำรวจ
อ่า
ทั้งสวนไปแล้วนะครับก็พบว่าปีนี้แถบๆนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีดอกกันแต่ว่าของคุณเจเนี่ยมีดอกไปสองรุ่นแล้ว
ครับ
คือรุ่นแรกนี่กระดุมนี่ก็ติดไปแล้วตอนนี้เป็นมะเขือพวงแล้ว
อ่าเป็น อ่ามะเขือพวง
แล้วตอนนี้ก็ไล่ลงมาก็จะเป็นขอีงชะนีแล้วก็หมอนทองนะฮะตอนนี้ก็ไม่ได้ล่าสารเลยอย่างต้นหลังที่เรายืนอยู่นี่ก็จะเป็นชะนีนะครับดอกก็เต็มต้นนะฮะข้างล่างนี่ก็มีดอกให้ดูนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากถามคุณพ่อคือว่าวันนี้เนี่ยคุณพ่อเห็นนะครับว่ามันไม่เหมือนที่เขาทำเป็นซีรีส์เพราะว่าของเขาต้องใบเข้ม
ชะน ครับ อ่า ครับครับ อ่าฮะ อ่า อ่า
ต้องใบหนาแต่ของเราเนี่ยเป็นไงครับ
อ่า
ใบมียอดอ่อน
อ่า
เล็กๆน้อยๆแตกออกมาแล้วก็มีใบแก่แล้วก็มีดอกด้วยทั้งทั้งต้นเลยเนี่ย
อืม อืม
คือความแตกต่างตรงนี้ที่เราเห็นอย่างนี้คุณพ่อรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับมันมันต่างกันเยอะเยอะไหมครับจากของเดิม
อ่าก็ก็ขอชื่นชมนะตรงนี้นะฮะสมัยก่อนผมยังจำได้ว่าผมเนี่ย ให้คนสวนสะพายเครื่องเป่าลมนะฮะ
อ๋อเป่าลม
อ่าให้โคนฝาดโคนเตียนเลยแล้วก็เอาลมเป่าอีกทีเป็นเครื่องสะพายแบบเครื่องสองจังหวะฮะ
ครับ ครับ
ใช้เป่าลมยังไงฮะให้มันอากาศมันแห้งไล่ความชื้นไป
อากาศมันแห้ง อ่าไล่ความชื้นครับ
นะครับ แล้วก็ไล่ใบไม้โคนนี่เตียนสนิทเลยฮะ
ครับผม
แต่ปัจจุบันนี้นะฮะ Rebornroot นะฮะ
ครับผม
ที่เป็นแนวทางใหม่ของทางอาจารย์ได้ถ่ายทอดให้เจเนี่ย
ครับ
มันก็มีการพัฒนาไประดับหนึ่งแล้วนะครับ
พัฒนาไปอีกแบบหนึ่งครับ
นะ ผมว่าปีหน้านะอาจจะดีขึ้นกว่านี้
ครับผมผมก็อยากหวังอย่างนั้นเหมือนกันครับ
นะฮะเพราะว่านะ ครับ เพราะว่าคนสวนก็ยังใหม่นะฮะ
ครับก็เรียนรู้ไปด้วยกันมีอะไรก็
ก็ เรียนรู้ครับ
สอนกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้คุณพ่อก็เห็นเลยว่ามันอาจจะต่างกันนิดนึงแล้วก็มีดอกมีอะไรอยู่บนต้น
อ่า ครับ อ่า ใช่
ก็มันเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาครับว่าถ้าสวนไหนทำแบบนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับที่ผมเรียนมานะก็คือว่า
อืม ครับ
เพราะว่าตามสรีรวิทยาของพืชเราเนี่ยมันจะต้องมีอ่อนกลางแก่เนี่ยเป็นระยะของการพัฒนาเขาแล้วถึงเวลาเก็บลูกได้เนี่ยใบชุดนี้ก็จะร่วงทิ้งไปหลังจากการเก็บเกี่ยวถ้าเราตัดตรงนี้ทิ้งไปมันก็จะแตกชุดใหม่ออกมาแต่ถ้าเราไม่ตัดเราปล่อยไปอันนี้ก็จะกลายเป็นพัฒนาใบต่อไปเป็นชุดที่หนึ่ง
อ่า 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 ครับ
สองสามต่อไปเรื่อยๆอันนี้พอคุณพ่อเห็นใบสดอย่างนี้แล้วคุณพ่อก็
อืม ครับ อ่า
โอเคใช่ไหมครับคุณพ่อ
ก็ชื่นใจ <laughs> อ่า
ชื่นใจเลยนะครับชื่นใจเลยว่าเห็น
อ่า
ความแตกต่างและเห็นต้นมันพัฒนาไปต้นเขียวสมบูรณ์ถ้าเทียบกับตอนนี้นะครับที่คุณเจทำไปตอนนี้กับระยะเวลาที่ใช้อะมิโนเข้ามาเนี่ยเราก็ได้ให้นักเรียนปอโทเนี่ยมาทำอยู่ในแปลงนี้สองท่านแต่วันนี้ที่เราเห็นก็คือชะนีออกดอกแล้วแล้วก็
อ่าหมอนทอง
หมอนทองออกดอกแล้วแล้วก็กระดุมทองก็เป็นมะเขือแล้วระยะมะเขือเล็กแล้วเป็นบทพิสูจน์เริ่มต้นแล้วว่ามันสามารถที่ไปกระตุ้น
ครับ กระดุมทองอ่า ครับ
การเกิดดอกของทุเรียนได้โดยไม่ต้องใช้สาร
ครับครับ อ่า
growth retardant ที่เป็นเคมีมาเนี่ยเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นมาที่ไปสำรวจมานะครับคุณพ่อเขายืนต้นตายกันเยอะมากแล้วเขาก็ปลูกใหม่กันเราก็สงสารเกษตรกรต้องขอบคุณพ่อด้วยแล้วขอบคุณน้องเจด้วยครับ
ครับ อ่า
เพราะว่าเจบอกว่าอาจารย์ทำเลยผมเชื่อว่ามันน่าจะทำได้เพราะว่าผมก็ไม่กล้านะเพราะว่าไปสวนที่อื่นแล้วเขาบอกว่าถ้าตายอาจารย์ใช้ผมไม้ต้นนี้สองล้านเนี่ยผมก็บอกโอ้โหผมจะเอาตังค์ที่ไหนไปให้
อืม อ่า
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทำวิจัยอยู่ครับหนึ่งเราทำที่สวนเราไม่ได้เพราะว่าสำนักงบถ้าถึงเข้ามาตรวจสอบก็กลายเป็นว่าผมไปคอร์รัปชันเงินรัฐหลวงเอามาลงบ้านตัวเองอ่าก็กลายเป็นไม่ดีอีกเนี่ยแหละครับต้องขอบคุณคุณพ่อแล้วก็น้องเจด้วยครับเพราะว่าเลยไหมครับเอาเลยอาจารย์ทำเต็มที่เลยแล้วก็ผมเชื่อว่าต้นไม่ตายแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับมันทำให้งานวิจัยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้ที่ออกไปให้กับเกษตรกรได้ทีนี้พอเราได้ทำแล้วคุณเจก็ให้ทำมาเจบอกว่าอาจารย์มาเลยครับเดี๋ยวผมช่วยเหลือค่าที่พักค่าอาหารอาหารนักศึกษาอาจารย์ผมผมต้องบอกว่าโอ้โหผมขอบคุณคุณคุณพ่อขอบคุณคุณเจมากเลยแล้วก็ตอนนี้เราได้เห็นผลอย่างนี้แล้วผมรู้สึกดีใจครับว่าแนวทางที่เราจะช่วยเหลือเกษตรกรนะครับก่อนที่ผมจะเกษียณไปเนี่ยขอให้พัฒนาสารออกมาให้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยที่ต้นทุเรียนไม่โทรมหลังจากที่ออกลูกแล้วอะไรแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาปลูกใหม่เพราะว่าอยากให้พวกเราได้เห็นนะหลังคุณพ่อเนี่ยชะนีต้นเก้าสิบปีเพราะมันเป็นสมบัติชาติเลยนะเพราะว่าการที่จะปลูกมาได้อย่างนี้เนี่ยสามชั่วคนเลยใช่ไหมคุณพ่อ
อ๋อ อ่า ครับ ครับครับ <laughs> ขอบคุณนะ <laughs> อ๋อ อ่า ครับครับ
สามชั่วคนแล้ว
ได้ครับ อ่า
แล้วการที่จะมีแบบนี้ได้เป็นเรื่องค่อนข้างจะยากมากก็เลยพอเราได้ทำกับต้นที่แก่แล้วก็สามารถชักนำให้มีลูกอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสดีต่อๆไปด้วยประสบการณ์ของคุณพ่อเนี่ยอาจจะต้องมาขอสัมภาษณ์เพิ่มเติมเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือคือ ขอขอราชนำเรียนท่านอาจารย์เนี่ยนะฮะตอนนี้เจเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาจะลดมลภาวะไปในตัวเพราะทำ Rebornroot เนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
ทางมะพร้าวสวนมะพร้าวข้างล่างของลุงเจขอหมดเลยใบไม้ต่อไปไม่มีการเผาฮะ
<laughs> ใบมงใบไม้ ไม่มีการเผา
ไม่เผาเลยฮะ
เออโอเคครับอ๋อ
อ่าพอดีน้องชายผมก็เป็นนายกอยู่ตำบลอ่าวใหญ่นี่ฮะ
ครับ
เขาบอกว่าขยะตัวนี้มันลดลงเพราะเจขอใบไม้ขอทางมะพร้าว
<laughs> ขอ ขอทางมะพร้าว
สวนข้างล่างหมดเลยฮะหมู่บ้านสองร้อยกว่าหลังคาเรือนนะข้างล่างเนี่ย
ครับผมอ๋อครับ ครับ
นะก็ขอใบมะพร้าว
ขอเอามาทำ Rebornroot
มาทำทีบรูทเนี่ยฮะแล้ว
โอ้โหเป็นประโยชน์มากเลยครับ
ต้นไผ่ด้วยฮะก็ขยายผลไปสู่ญาติญาตินะของผมนะ
อ๋อขยายผลด้วยนะครับ
ขยายผลเจก็จะขยายผลนะ
โห สุดยอดมากครับ
ตอนนี้ก็มีมีคนมาถามเจเนี่ยว่า
ครับ
ผสมยังไง
<laughs>
<laughs> ใช้สูตรอะไร
อ่าครับ
เจก็จะเป็น advisor ไปในตัว
advisor เลยครับโอ
ครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์นะ
้ดีจังเลยครับ โอ้ขอบคุณพ่อครับขอบคุณเจด้วยครับ
ขอบคุณอาจารย์นะฮะที่ช่วย
ครับผม
ก็ฝากลูกชาย <laughs> ครับครับครับ
ครับได้ยินดีครับยินดีครับ ครับผมก็ก็บอกคุณเจไว้ว่าถ้าทำได้ดีเนี่ยครับผมก็
อ่า ครับ
ดีใจด้วยครับแล้วก็ถ้ามีอะไรเนี่ยยินดีที่จะมาให้คำแนะนำถึงพื้นที่เลยอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเราอยากให้เป็นแปลงตัวอย่างด้วยของคุณพ่อเนี่ยมีต้นอายุ
ครับ อ่า อ่า
เก้าสิบ ปีเต็มไปหมดเลยทั้งแปลงเลยครับแล้วมีต้นอายุมากๆนั้นเลยซึ่งคุณภาพมันดีมากขอเชิญชวนนะครับทุกท่านทุเรียนยิ่งต้นแก่เท่าไหร่นะครับยิ่งอร่อยนะครับ
อ่า อ่า อ่า
แล้วตรงนี้สวนธนศักดิ์ครับท่านสามารถค้นได้จาก Google Map คอยติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับผมจะมาทำคลิปที่นี่ต่อๆไปเนี่ยว่าลูกพัฒนาไปขนาดนี้แล้วคลิปที่ออกไปนะครับท่านสามารถโทรมาจองจากสวนคุณเจได้เลยครับผมเองก็ต้องจองนะต้นหลังเนี่ย ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ชะนี
<laughs> ใช่
<laughs> ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ชะนี
เดี๋ยว อ่า
ผมชอบพันธุ์ชะนีผมผมชอบชะนีมากๆเลยนะผมก็จะจองที่สวนนี้ไว้เหมือนกันนะครับจองไว้หลายๆลูกเลยเพราะว่าชอบมากๆนะครับแล้วทุกท่านที่ได้ทานต้นหมอนทองก็มีมาหกสิบปีชะนีเก้าสิบเพราะว่าชะนีมาก่อน
อ่า ครับ อ่า ครับ
หมอนทองแก่สุดก็ประมาณหกสิบปี
อืม มีกระดุมนะฮะแล้วก็เราพัฒนาที่จะมีหนามดำ
มีกระดุมด้วย หนามดำนะครับ
อีกสวนนะฮะแล้วก็มูซันคิง
อีกส่วนหนึ่ง ครับผม
มูซันคิงอีกสวนนะแล้วก็ผมขยายผลไปที่รีสอร์ทของภรรยาเกาะหมาก
อ๋อครับผม
สามร้อยต้นนะฮะสามร้อยต้นต่อไป
โอ้โห ดีจังเลยครับคงจะได้มาทำคลิปเรื่อยๆทำคลิปไปเรื่อยๆ
<laughs>
ผมเห็นคุณพ่อตอบรับแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ดีใจแทนน้องเจด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณแทนเพื่อนๆเกษตรกรทุกคนเลยเพราะว่าแปลงที่ให้ทำเราทำการทดลองที่ให้เราทำแบบนี้มันเป็นแปลงที่เขาเรียกไงครับหายากมากเจ้าของแปลงนี้เนี่ยหายากมากเพราะว่ามันเสี่ยงกับการที่หนึ่งต้นจะตายไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า ครับ อ่า อืม
ทีนี้พอได้แนวทางแบบนี้แล้วนะครับก็เลยฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยว่าพี่น้องเกษตรกรที่ตามเราอยู่นะครับว่าท่านไปทำเถอะครับตอนนี้ตรงนี้เนี่ย เราทำทั้งแปลงนี่ประมาณกี่ร้อยต้นนะครับพ่อผมจำ
สามร้อยกว่าต้นนะฮะสวนนี้นะฮะครับ
สามร้อยกว่าต้นนะครับแปลงนี้ก็ Rebornroot ทั้งแปลงเลยแล้วครับ
ครับ
สามร้อยกว่าต้นแล้วก็ต้น
อ่า
อายุเก่าแก่ด้วยนะฮะสามารถทำให้เกิดดอกได้โดยที่ไม่ใช่สารควบคุมการเจริญเติบโตมานะครับแล้วต้นก็ไม่โทรมลักษณะก็ให้เห็นแล้วครับว่าต้นมีการพัฒนาทั้งสามระยะอยู่ครบนะครับแล้วก็มีดอกให้เห็นนะฮะยังสามารถที่จะเอามาผลิตได้แล้วก็ให้เชื่อมั่นนะครับว่างานวิจัยดีๆนะครับที่ออกมาจากมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะมหาวิทยาลัยไหนนะฮะคิดว่าทุกมหาวิทยาลัยแล้วพยายามจะช่วยเหลือเกษตรกรแต่ของเราเนี่ยผมเองก็จบมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาควิชาพืชสวนก็ได้มาทำงานวิจัยมาสอนอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะครับก็ได้มาทำงานทางด้านพืชสวนต่อนะฮะแล้วได้โครงการวิจัยสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติมาโครงการปิดไปแล้วแต่สิ่งที่มันไม่ปิดก็คือว่าในระยะเวลาห้าปีเนี่ยเราได้เอาความรู้ที่เราได้วิจัยเนี่ยมาเผยแพร่ตามข้อกำหนดของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติปีนี้ก็เข้าไปปีที่สี่แล้วนะครับเราก็ได้ทำคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามเอางานวิจัยที่ดีๆเนี่ยเอาลงมาในแปลงสาธิตมาสาธิตให้เยอะขึ้นแล้วก็เอาความรู้เหล่านี้ไปสู่ท่านพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ติดตามเราอยู่นะครับตอนนี้ก็ให้เห็นว่ามันใช้ได้จริงๆนะครับและคุณพ่อก็รับรองว่าได้เห็นผลจริงๆตามนี้นะครับปีนี้เป็นปีแรกที่กำลังปรับเปลี่ยนจากการใช้
อ่า ครับ เคมี
เคมีก็ยังใช้เคมีอยู่นะแต่ว่าประหยัดลงอันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ใช้เฉพาะที่จำเป็นแล้วก็มาทำ
อ่าฮะ ก็ประหยัดฮะ
Rebornroot นะครับชักนำรากลอยโดยใช้จุลินทรีย์แล้วก็ใช้การคุมกองแบบมีอากาศแบบระบบ
วรู
Rebornroot นะครับแล้วคุณเจก็ยังตั้งระบบน้ำไว้เป็นระบบ basin fertigation ซึ่งระบบนี้มันจะทำให้ทุเรียนแก่เร็วมากเนื่องจากสังเคราะห์แสงได้แปดชั่วโมงทั้งวันใบกลางตลอดทั้งวันเลยมันตรงนี้เนี่ยฝากทุกท่านเอาไว้ด้วยนะครับว่าติดตามเราอยู่เรื่อยๆเราจะนำข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่และท่านจะได้ไปปรับใช้กับแปลงของท่านตามภูมิศาสตร์เกษตรนะครับหรือภูมิศาสตร์กายภาพเกษตรของท่านนะครับเพราะว่าพืชเนี่ยมันปรับตัวตามภูมิศาสตร์เกษตรสำหรับช่วงนี้นะครับก็ขอขอขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ได้มาให้ให้ยืนยันแล้วก็ดีใจแทนคุณเจด้วยแล้วก็
ครับครับ <laughs> อ่า
ดีใจแทนพี่น้องเกษตรกรด้วยว่าเราได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆออกมามันมีแนวทางที่จะประสบความสำเร็จในการข้างหน้าต่อๆไปก็ขอกำลังใจคุณพ่อแล้วก็คุณเจสนับสนุนเด็กๆที่มาอยู่ที่แปลงด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ <laughs> ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค โอ้โหไม่คิดว่า
<laughs> ไง อาจารย์ก็ถ่ายทอดโน้ตฮาวให้เจเยอะๆแล้วกันจะได้เก่งเพราะว่าต่อไปเจก็ต้องเป็นที่หวังของนะฮะ
ไม่คิดว่า ได้ได้ ของของที่นี่
ตระกูลเออใช่ฮะ
อ๋อเพราะว่าตอนนี้เขาเขาเป็นยังไงบ้างครับมีคนมาเรียนรู้จากเขาเยอะเลยเหรอครับ
ลูก ผมเอ่อเรื่องประมงอะผมไม่
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะติดไว้ก่อนก็ได้ติดไว้ก่อนก็ได้ครับเผื่อคุยไปเผื่อไป insert insert ได้ตอนนี้อยากถามว่ามันเป็นยังไงครับที่ว่ามีคนมาสัมภาษณ์คุณเจมาถามเยอะขนาดนี้ครับ
ไม่แนะ โอ้ โอ้ โอ้ฮะฮะก็เนี่ยพี่ป้านะอาเขาที่มีสวนเนี่ยเขาก็เดินขับรถผ่านมาเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนแปลงมันอย่างนี้
ครับ เดินขับรถผ่านมาแล้วเขาเห็น
<laughs> ใช่ไหมเมื่อก่อนมันโชว์ก้านธูปนะฮะ
แล้ว แล้วเป็นไงครับเออชูเป็นก้านธูปแล้วตอนนี้แทบไม่เห็นเลย
เออ เออแทบไม่เห็นแล้วก็ผมมาก็แฟนเนี่ยผมจะดูแลพ่อตาอายุเก้าสิบเก้าแล้วนะ
อ๋ออ๋อครับผม
เนี่ยที่ไม่มีเวลา
อ๋ออ๋อครับ
ก็ต้องเดิมผมอยู่รีสอร์ทเกาะหมาก
อ๋อ
ขึ้นมา
อ๋ออ๋ออ๋อครับผม
ตอนนี้ผมลงทุเรียนไว้สามร้อยต้นที่เกาะหมาก
ครับผม
นะเจ้าของเกาะเราต้องดูแลพ่อตา
<laughs> ครับผมได้ได้เลยก็ได้ได้แล้วก็แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้นอกจากนอกจากอะไรนะเศษอินทรีย์วัตถุเอามาใช้ทั้งอำเภอทั้งตำบลเลยใช่ตำบลตำบลเลยนะ
เออใช่ใช่ เขาก็โทรไปหาผมพ่อขอทางมะพร้าวเนี่ยตำบลอ่าวใหญ่ตรงนี้หน่อยของลุงนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
นะก็ที่ที่เนี่ยข้างล่างเนี่ยฮะ
ครับ
ญาติพี่น้องกันหมดฮะน้องชายผมอาเขาก็เป็นนายกอยู่ที่นี่เขาก็อามีอะไรเหลืออบตก็ขอมา <laughs> มาลง
<laughs> เอามาลงที่แปลงหมดเลยเอามาใส่ใส่ใส่ไว้เป็นเป็นเป็นไอตัว
ใบเบยฮะฮะ ใส่ใส่ฮะ ผมยังงงเลยสั่งฟางมาขนาดนี้
ทำ ครับ
ที่อาจารย์ว่าหนาเนี่ย
อ่าหนาไปนิดนึงครับ
โอ้แซมเดี๋ยวต้องบอกลูกพี่เอาย้ายไปสวนนู้นนะ <laughs> มันเยอะไป
ก็ แซมแซมจะ ครับ <laughs> เยอะไปเยอะไป
โอ้ยมาที่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรียนรู้กันเดี๋ยวก็ค่อยๆสอนไปแซมอยู่กับพี่เขานะเออได้เรียนรู้ถ่ายทอดกันเยอะๆแบบนี้ก็ได้ประสบการณ์เยอะครับแล้วก็ผมเองก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าพอเห็นต้นไม้เนี่ยเราก็พอจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยบอกช่วยช่วยแนะนำก็ตอนนี้ต้องบอกคุณพ่อครับว่าถ้าเจเป็นลูกศิษย์ที่มาเรียนนะครับ
เออครับ <laughs> ครับ อ่า อืม อ่า
<laughs> ให้คะแนนสิบเต็มสิบตอนนี้ลูกเด็กนักศึกษาปโทบอกอาจารย์ให้สิบเอ็ดเต็มสิบไปเลยครับ
<laughs>
สิบห้าเต็มสิบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าทำได้ดีมากแล้วก็
อะฮะ อืม
แล้วก็ทำแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้เห็นได้ดีมากเลยครับแล้วก็เจเขาลองทดลองดูว่าใช้ตัวอะมิโนที่เราไปเรียนมาแล้วเราผลิตไว้ให้นะครับมันมีหลายสูตรสูตรทำใบสูตรทำดอกครับแล้วก็เป็นตัวจุลินทรีย์ครับ
อืม อืม อืม
ให้ไปเก็บจุลินทรีย์ที่จุลินทรีย์รวมครับมา
อ่าที่ไปเขาไปเอายางเกาะช้างเขาก็ไปแอบเก็บ
อ่าจุลินทรีย์มานั่นแหละครับ
จุลินทรีย์ที่ที่เกาะช้าง
พอจุลินทรีย์มาได้เนี่ยมันก็ช่วยลดปัญหาเรื่องโรคที่เกิดขึ้นแล้วตอนแรกก็จะถามคุณเจเหมือนกันว่าบางทีมันเป็นช่วงฝนตกอะครับมันเป็นไอ้ไอ้นั่นนะไฟท็อปที่กิ่งอะครับเจก็เอาจุลินทรีย์ฉีดใช่ไหมแซม
ครับ อา ฮะ
เนี่ยก็เห็นเจเขาทำแล้วก็ฉีดแซมก็ฉีดให้แล้วก็
อืม
หายไปก็ไม่มีคือเดินในนี้นะครับ
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับร้อยจะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ยกเว้นต้นที่ฟางหนาไปใบร่วงนะฮะฟางหนาไปอากาศเข้ากองไม่ได้ก็เลยอีกนิดนึงครับแถมท้ายว่าตอนที่เราหาเศษวัสดุอะไรไม่ได้นะครับแล้วเอาฟางมาโรยครับตอนโรยครั้งแรกเนี่ยมันดูเหมือนโปร่ง
อืม อา
มันบางมันไม่มีอะไรแต่พอเราลดน้ำไปแล้วหรือฝนตกลงมาฟางมันแพ็คตัวกันเนี่ยมันเป็นชั้นเลย
อืม อืม
แล้วอากาศเข้ากองไม่ได้พออากาศเข้ากองไม่ได้เนี่ยรากมันขาดออกซิเจน
อา ใช่
ใบมันจะเริ่มเหลืองเราอย่าปล่อยนะครับเห็นใบเหลืองเนี่ยเรารีบไปดูก่อนนะว่ารากมันมีปัญหาไหมเพราะฉะนั้นท่านที่หาวัสดุเริ่มต้นไม่ได้เนี่ยใช้ฟางไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าโรยหนานะโรยบางๆไปก่อนนะโรยบางจริงๆนะคือรดน้ำแล้วยังเห็นดินนะครับให้ให้โรยแบบนั้นนะครับแล้วตอนนี้คุณพ่อครับเนี่ยคุณเจเอามา
อืม อา
เอาทองหลางมาปลูกนะทองหลางตรงนี้มาปลูกเนี่ยแล้วทองหลางนะครับตอนมาครั้งแรกเนี่ยต้นแค่นี้เองนะครับ
ครับๆอา อา
ผ่านไปสองเดือนครับมันขึ้นมาใหญ่ขนาดนี้คือถ้าเราตัดนะครับยิ่งตัดมันยิ่งแตกพอแตกเสร็จปั๊บต้นมันจะโตไวมากเลยพอตัดเสร็จปั๊บเราเอาเข้ากองไปเลยกิ่งพวกนี้วางวางวางไปเลยมันจะเกิดสภาพ
อา อืม อืม อืม
Rebornroot ขึ้นมาได้ดีๆเลยแทนฟางแล้วนี่คุณเจก็ทำไว้ทั้งสวนเลยครับคุณพ่อครับ
อา ทั้งสวนเลยสวน
ทั้งสวนเลยแล้วโตไวมาก
สวน สวนใหม่ก็ใส่ครับ
อันใหม่ก็ใส่ใช่ไหมครับ
เต็มเลยอาสวนใหม่ช่วยเนินทราย
อ๋อดี
เจ เพาะเพาะทองหลาง
เพราะทองหลาง
<laughs> เป็นฟาร์มเลย
ครับผม อ่าตอนนี้ตอนนี้เนี่ยพอเราเราได้ทองหลางเยอะๆใช่ไหมครับเราเอามาคุมโคนต้นเนี่ย
อา ครับ อืม
มันจะไม่ต้องไปเปลืองแรงแล้วเราสามารถเอาต้นทองหลางนี่มาทำระบบ Rebornroot ได้เลยครับผมวันนี้ก็ถือว่าเราได้ข้อมูลแล้วก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งแปลงเลยนะครับภาพเก่ากับภาพใหม่เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับว่าก่อนทำกับหลังทำแล้วแล้ววันนี้ก็มีดอกออกนะแทบทุกต้นเลยนะครับมีดอกออกมาแล้วนะทุกสายพันธุ์เลยตั้งแต่กระดุมใช่ไหมพ่อ
อา ชะนีครับ
ชะนีหมอนทองนะครับที่ที่สวน
อาหมอนทอง อา
ธนศักดิ์อันนี้นะครับติดตามเราต่อไปเรื่อยๆนะครับเราจะมาทำคลิปว่าตอนนี้ระยะลูกไปถึงไหนแล้วนะครับจนกระทั่งเก็บเกี่ยวครับโอกาสวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่ออีกทีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วติดตามกันนะครับ